สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC อีสานบ้านนาสตูดิโอสุขุสุขคนครับ คืนที่2ครับพี่น้อง เฮ้ยหันใจนี่ จังหวะห้าออกนี่ไอเป็นไอออกเลยนะ10องศาพี่น้องอยู่นี่ <laughs> แบบหนาวแต่มันบ่ล่มกับดีอย่างหนึ่งคือมันบ่ล่ม ครับ โอเคเลยมันกับ มันบ่ล่มมันกับบ่หนาวแห้งทอมันล่มเนาะพี่น้องครับมันล่มนี่อย่าว่าแต่10เลยพี่น้องเอ้ยกันคนประเทศนอกมาเจอบรรยากาศแบบเนี้ยที่ว่าเคยไปอยู่ประเทศ เกาหลีญี่ปุ่นที่มันหนาวๆน่ะ ก็สิว่ามันหนาวคือกันนะ <laughs> มันหนาวอีหลีเด้อ คนดีมาอยู่แบบท่ามกลางที่อากาศมันล่มๆนะบรรยากาศที่มันล่ม แล้วอากาศมันเย็นจัก10องศาจังซี้ แล้วมันล่มตื้มเข้าไปอีกมันสิแบบโอ้ สองเท่าเลยละพันเถอะ เช้ามื้อนี้ครับพี่น้อง พาพี่พาน้องกับกูบวงครับ เอ้ย หาหนูตีนต่ำครับ อันนี้เครื่องดื่มเกลือแร่ ครับเพิ่นว่าโฆษณาเพิ่นว่าสปอนเซอร์ก็บ่ต้องโฆษณาให้เพิ่นเห็นแต่โลโก้เด้อ <laughs> กิน เกลือแร่ยามมื้อเช้าพี่น้อง นั่นแหละพรานเฒ่าเฮา ลงไปปล่อยนี่แหละพี่น้องกกตาลต้นนี้ละ มืดนี่ละ มีกกตาลอยู่นี่เพิ่นก็ไปสาหน่วยพุ่นเพิ่นก็ไปพุ่นไปพุ่นลงไปสานี่ มานี่ขึ้นมานี่มานี่เขาทับปั๊บพรานเตยบัน ไปนี่ ไปพุ่นอ้อมไปพุ่น อ้อมไปโซนทางพุ่น แล้วก็จังเข้ามาสานี่เข้ามาหาทับ แต่ไปไกลเด้อไปพุ่นขึ้นไปฮอด ข้ามสามันจะมีหน่วยนี่หน่วยพุ่นหน่วยถัดไปอีกหน่วยเราอยู่นี่นะหน่วยถัดไปอีกคุณ มองตรงกลางนี่แล้วไปอีก ยังสิได้ง้อเขาหาทับพี่น้อง เย็นได้มื้อนี้เย็นเย็น เราต้องหาแนวพังตัวอีกจังหน่อย ไปครับออกยามบวงกันพี่น้อง เอาลายใหญ่ห่าง ไปถึกได้ <laughs> อ่ะ <coughs> มัน สำหรับเสาร์นี้ พวงนี่เป็นบ่ได้ใส่เนี่ย ไปพี่น้องเตรียมแรกแหกมันเฮาสิมายามใด ติดตามเบิ่ง หลังแรกมันหันผ่านอยู่เด้อพี่น้องตำบ่วง หัวสักหัวขวมไปเลย ไม้หนูตีนตำครับพี่น้องแถวนี้ มีแต่แม่จ้านั่นแหละ <laughs> แม่จ้านั่นแหละพี่น้อง <laughs> หนาวหนาวอากาศเย็นครับพี่น้องเอ้ย คนออกปากห่วยๆกันแหละ หายทนๆนะ <laughs> ปานสูบยาแล้วพี่น้องอู้ เย็นหลายอากาศเย็น จังซี่แหละ ถืออยู่ ท่องติงๆพี่น้องนี่ครับ นี่นี่นี่ซื้อนี่ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่เฮ้ย แม่จ๋าคือเก่าเหรอพี่น้อง ลูกหนูตีนต่ำตัวนี้ครับ เฮ้ย ตีนยังเก่าเหรอพี่น้องเนาะ แม่จ๋าแม่จ๋า อึ๊บ อึ๊บ เห็นว่าเนาะพี่น้อง แม่จ๋าแม่จ๋า นี่พี่น้อง เตรียมแรกครับ เตรียมแรกแหกมันลงพันเตยมาแล้ว เอาละ มาแล้วมาแล้ว ดวดก็ว่าเป็นหยังวะ ใส่ได้ต่อใส่ได้พี่น้องมันบ่หยิกบ่งอบ่หยังพอใส่ได้อยู่ หลังนี้ ฮะ ไปเรื่อยพี่น้องไปเรื่อย เหลือหลายหลังอยู่ดอก <laughs> เตรียมเรียกแม่จ๋า <coughs> ขวยหนูใหญ่เลยหนูตีนต่ำก็มาถึก ม่วงเสียเด้อพี่น้องวันนี้ ม่วงว่าเห็นไหมพี่น้องหนังนี่ นี่หายครับ ใช่ไปซื้อนี่นะ เห็นมั้ยนะ เห็นน้ำหมู ใช่ไปซื้อนี่ เนี่ยมันยังดังกึก ห้อยสังเกตดูว่านี่ครับห้อยมุนอยู่ปุยแล้ว เอานี่อุ้ยหนูใหญ่พี่น้องหนูใหญ่ <coughs> อุ้ยมันอยู่ทางหลังนี่ <laughs> นี่ครับอู้มุนอยู่ปุยเลยสินี่ นั่นเดี๋ยวเราไปจกหาอยู่มัน ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ห้องงามนี่แหละ นี่ใส่งามเลย โอ้ เส้นเดียวเอาอยู่พี่น้อง โอ้หมุนปุยเลยว่าได้สังเกตยังว่ามึงนี่แหละ แต่ว่าได้สังเกตเห็นแต่ทางมันหมุนกลมซองมึงมาแต่พุ่นละ อันนี้ เอาเตรียมซองมาแต่มาพี่น้องบอกไงเลยครับ หมุนใหญ่ก็มีอยู่ โอ้ มัน อัน <coughs> ที่เสีย อย่างนี้เดี๋ยวมันดังกึกเท่านึงนะจังมันอยู่ใส่วันนะ นี่ หมุนลงไปหากันเปิดจนหมุนมาดู <coughs> เบิ่งดิเลย <coughs> ห้อยฟันเตยลงไปเปิดมันหมุนหมด พี่นั่นมาอยู่พี่ ฟังด้านนี้ ดึงมันนำทางเรื่อยๆแล้วมั้ง เอาอยู่เสีย รถเบอร์12อยู่เสีย หันมัน โอ้เอาอีกแล้วพี่น้อง ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ เดือดหน่อยย้ำยางเลย คิมตาแรด อันเตย ใส่ครีมตัวนี้เลยพี่น้อง หาสีอ้อมทีบอยู่เห็นอันเดียวขอรอโอ้150ซื้อเลยนะบ่ได้ลังเลเลย ดีครีมมัน ตัดคมดี พันใครยังว่าโอ้ ถ้าครีมผมนี่ดึงจน <laughs> 3-4 รอบบางทีจะขาดมันนะ โอ้กูมาหลายเด้อพี่น้องกูมา40-50 ลังเลย ว่าแต่ได้2ตัวนึงโอ้เป็นยังไงเนาะมื้อนี้ ผิดขาดวะ แต่ว่านี่ก็เป็นเตรียมที่10แล้วพี่น้องคำร่วมกับบางขึ้นเด้อ ไปลุยต่อครับ หันหวานพี่น้อง อัน ที่แรกในใจก็คิดว่า ซุ่มเขามาเอาหวังลั่นเขากูหวังนี้ว่าเนาะ เขามาหาเก็บบังลั่นนะนี่ เมื่อเขาย่างไปใหม่ๆครับ เขาบ่เห็นแสดงว่าเขาบ่เห็นแต่พานเตยย่างมายังบ่เห็นเลยเนี่ยห้อยพานอยู่ ห้อยบ่วง เวี่ยงออกจากทาง อย่างนั้นไปเต้นนี้ไปนี่ก็ลงคุณเองไปหาไปมุนไปอยู่ เสียดาย เก็บมันเสียดาย ฝั่งลั่นนี่ทีมเต็มเลยพี่น้องแถวนี้ ไม่ย่างไปใหม่ๆ ทางออกมาปอง อันนี้ก็สวยคือเก่าแล้วพี่น้อง แต่บางลั่นมันถิ่มเต็ม มัน เท่าที่เห็นมันเป็นรอยอยู่นะบางลั่น ติดตามเบิ่งพี่น้องติดตามเบิ่ง เอาพี่น้องครับโอ้ท่านเหมือดดอกเดี๋ยวอยู่เติมหนึ่งอยู่ ก็เติมหนึ่งกับว่าง30หลังนี่แหละ แม่จ้าก็หลายพี่น้อง <laughs> สำหรับเสาร์มื้อนี้ นี่ แม่จ้าก็มีอยู่ 4-5 ตัวใหญ่กับตัวหนึ่ง ครับ นี่ละบ่วงพี่น้อง อันนี้ก็บ่ได้หลายกำหนึ่ง วาง30หลัง เดี๋ยวบ่วงอีกวาง30ก็สิวาง60 <coughs> นี่100ก็160 170ประมาณนี้แหละพี่น้อง วางขึ้นก็ได้ไป8ตัวครับ เสามานี่ได้6ตัวแล้ว ฮะติดตามเบิ่งพี่น้อง ครับเดี๋ยวขอทับไปสรุปผลกับพรานเฒ่าโอ้บักเห็บ บักเห็บตัวนี้มา นี่แหละพี่น้อง สำหรับผลงาน รอบเช้าแต่ว่าท่านหมดได้บ่วงนะ <laughs> ติดตามเบิ่งติดตามเบิ่ง หางเดียมได้ตื้มกันอีกพี่น้อง กลับไปลุ้นนำพรานเฒ่านำครับ รอบเช้าอยู่ทับวางขึ้นเราได้ตัวนึงครับบักใหญ่คือกันเนี่ยก็สิลุ้นจังซี่ละพี่น้องตัวนึง ไปติดตามเบิ่ง ก่อนขอทับพี่น้อง แม่จ้าอีกแล้ว แม่จ้าแม่จ้า มันทางหนูใหญ่คนนี้เนี่ย ลูกมันแล้ว ลูก หนูใหญ่เห็นได้บ่เนี่ย เห็นปะ ตีนต่ำเลยพี่น้อง ถ้าเป็นจังหนึ่งก็คือหนูใหญ่นะ หนูใหญ่แต่ตีนก็ใหญ่อยู่เด้ หนูใหญ่ หนูใหญ่แหละพี่น้อง เพิ่งผิด ถือกับถือหลังสองเซนมาเนี่ยพี่น้องธรรมดาลวดคู่พุ่นนะ เบอร์20พุ่นนะ ไป มีของพานเตยกับรอบเช้า ไม่ได้เพิ่มอีก3นะครับอยู่สาหน่วย ไกลๆที่ว่านนะ มาได้ตัวนี้ โอ้ย แล้วก็ หน่อยอีก2ตัว นี่นะนิ่มๆอยู่นี่แหละ2ตัวเนี่ย3ตัวเนี่ย ตัวงามๆพี่น้องอยู่นี่ก็สิวางโลกกดแล้วนี่ มาถึง2พี่ทางพี่ก็ ทำได้บางขึ้นนะ ทำได้มาขึ้นนะ พานเตะ มาขึ้นเนี่ยมาเป็ด
<laughs> ได้ของเรา
อันนี้ ของพานเต่าตัวหนึ่งมาขึ้นแบบนี้ ของพานเตะ2 4 6 8นี่แหละ <laughs> มันต้องตกเรานิดหน่อยนี่ แม่นมัด นี่รอบสองของพานเต่าได้3ครับ
เดี๋ยวดอกโลนึง
<laughs>
มันบ่ได้
พิมพ์กันไป
ไปตัว
ชมเขาอยู่นี่นี่ก็ นี่แหละในถังนี่แหละพี่น้องใส่ถุง อัดไว้นี่นี่ที่เขาอัดถุงแข็งไว้ น้ำเต็งเด้งเลย จะได้ยินน้ำบอกอยู่ผม เดี๋ยวทำการลกขนล้นขั้วพี่น้องยังเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สรุปผลให้เบิ้งครับ แล้วตอนสั่งที่สรุปให้อีกเทีนึง <laughs> ว่านี่แหละทุ่มใดไหมนี่สิได้พอ3โล พอบ่นี่บ่คิดว่า น่าจะประมาณนั้นเนาะ ไปติดตามเบิ่งครับผม มันซ้ำกันว่าบ่รู้พี่น้อง 6.975 ถุงใหญ่ ถุงใหญ่ถุงเนี่ย6โลเก่า ถุงหน่อยถุงเนี่ย3โล4 3โล5 3โล5พี่น้อง ตีไปก็ประมาณ10โลเนาะ ถึงอยู่ ถือว่าโอเคผ่านอยู่ดอกพี่น้อง ผ่าน ครับ ทีนี้ก็ ท่านเต่าเขาทำการอูใส่ มันเป็นประเทศน้ำบอกว่างั้นมันสินักพดมันยังดอก นักรถซื่อๆน้ำมันก็เย็นอยู่ดอกว่าบ่เลี้ยงเย็นแหละแต่ว่า อยู่ซื่อมันก็บ่เป็นหยัง <coughs> นี่อูใส่ครับพี่น้อง FC ขอมาหลายเที่ย บ่ใครได้อูกินจักเที่ยดอกก็นี่ครับอูใส่เฮา โอ้โห สุดยอดฮะ เบิ่งเรื่อยๆพี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ ติดตามมาครับเพลงไหนผ่านเท่ามื้อนี้ถือว่าผ่านบ่
ถือว่าผ่านอยู่
ผ่านอยู่มื้อนี้ได้3โลก็ถือว่าโอเคเนาะ
โอเค
บ่ถือว่าขี้ร้ายดอกหนูมันตัวบ่ใหญ่นะพี่น้องผ่านเตยก็ได้หนู เท่าใด17ตัว ใหญ่เบิด ได้4เป็นตัวใด21มื้อที่2ได้21ตัว มื้อแรกได้45บวกแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> แต่มันตัวน้อยหนูมันตัวบ่ใหญ่ครับหนูมันพองามๆนี่แหละพองามๆพอหนูขาเหี่ยนก็จะเห็นแถวนี้ <laughs> หนูขาเหี่ยนหนูตีนต่ำหนูขี้ดำแล้วแต่เสียนหนูทองแหล่นะครับ แล้วคนอื่นบ่คือกันแต่ละทางแต่ละทีแต่ละบอน
หนูจีนตำ
หนูตีนต่ำคือยังทางศรีสะเกษก็จะเห็น <laughs> แถวราศีขึ้นไปนี่ หนูตีนต่ำแถวอุทุมพรพิสัยนี่นะครับ <laughs> เพียงใด
แซ่บอยู่
แซ่บ
จิ้มกิน
แซ่บนั่นแหละ <laughs> จะถือกินกันแซ่บแล้ว <laughs> ลำลำบ่พี่น้องเพิ่งได้สีน้ำรถเป็นแต่แซ่บนะ
มันคือน้ำรสกับน้ำแข็งจังเลย
ลำลำแล้วพี่น้องเอ้ย
ผมมันดำ
ลำลำมันบ่เป็นขมอันนี้มันขมแซ่บขมแบบนี้ นี่เราดีๆนี่มันจะออกขมน้อยๆนะขมแซ่บๆขมอำลำจังน้อย
มันคมประกาศดาวเลย
โอ้ยมันขมติ๋วด้วยนะโอ้ยขมตำเนี่ยพ่อว่าอยู่ ขมปากกระเดานะเว้ยเตะเข้าปลาเลย <laughs> กินน้ำบ่ได้ดอก <laughs> อยากถวยกันเลยบ่ได้จีใส่ปากกระเดานี่ <laughs> อ่ะมันๆพี่น้องสำหรับ เดี๋ยวกินข้าวกันไปกินห้องบน ข้าวเจ้าหุงวันขึ้นนี่แหละพี่น้องบ่พากินข้าว <laughs> เมื่อคืนนี่ อ่องทอง กับต้มหนู แต่วางหมู่ว่าน อันนี้ก็อู้ใส่พี่น้องอู้ใส่ใส่ล้วนๆตับเนี่ยเป็นบางอัน
โอ้เอาหัวมันนี่
ให้พ่อใหญ่เพิ่นเนาะทางเพิ่นให้เบิดเราผู้ชายพ่อใหญ่ผู้ชายตลอดละ เราบางคนที่บ่เห็นนี่ตับใหญ่ให้พ่อใหญ่เพิ่นเลย เดี๋ยวพันเต
อุ้ย
สดก่อนได้อมันพี่น้อง
ที่เจ้าข้าง เขาในน้ำหมึกบ้านอู้ใส่หนูเด้อกับตับ
อำลำ
ไอ้คนนั้นเนี่ย
สดน้ำ
กินของลูกน้ำมัน
น้ำตอนนิดหน่อย
กินแล้วลูกหลานพากันเมีย
เดินทางตลอดปลอดภัย นะ เที่ยวหน้าเที่ยวไม่ก็ให้โชคมัน บอกก็บอกด้วยพี่น้องมาซ้ำนี่ ได้ หนูเศร้ากลัว มือละเด้ มันแต่ก็ว่ามันคุ้มแล้วเด้มันก็ กันได้มือละ 3-4 โลเนี่ยถือว่าคุ้มสำหรับพานเตเด้เพราะว่า ถามว่าลงทุนไปหลายบ่ก็ 300-400 แล้วพี่น้องมื้อนี้ <laughs> เท่าที่มานี่เด้ เฉพาะพานเตเด้ครับบ่แม่นรวมกับใหญ่เบิดนำเด้ พานเตนี่ซื้อรองเท้าวงรองเท้าบูทก็คู่ละ200พุ่นเนาะมันคู่ดึกเถียงได้ขางละ100อยู่นะ ถึงรองเท้าบูทเติมมันรถอีก100พุ่นแล้วเนาะแม่นว่าใหญ่เบิด
ว่าเลย ไม่ก็ตักหลายเลย
เห็นว่าแต่ก็จะจัดนี่ ไว้ต้องจัดหนักอยู่แล้ว <laughs> กินตุนไว้เลยนะเที่ยงปั๊บไปหอดนอนเลยปุ่นที่เที่ยงนึงก็หอดน้ำลงคลิปแล้ว
ไปโรงงาน
มาพี่น้อง
จะอยู่กับชาติ
กินข้าวนำกัน
เขา ง่ายด้วยง่ายแล้วลูกหลานเฮียนี่จาก เป็นหาเสียรุ่นเห็นลูกหลานมาอาศัยไม่หรอก
กินหยังก็ได้นี่แม่ คือดีดต้องขึ้นมาด้วย เฮ้ยนะ อีพ่อใหญ่เป็นหยอกมันยังไง เป็นไงเนี่ยแบบคือป่ะ
สุดยอดคือกันเลย
FC ขอหูใสมาให้ เทียนเนี่ยโอ้ยหูดูอยู่เด้อพี่น้องเราเลี้ยงอูน่ะ เนี่ย
ได้ใส่เครื่องในล้วนๆเนี่ย ได้ตับกับใส่
นี่หอลูกโดดพี่น้อง ลูกโดดก็มีมักเผ็ดๆเนี่ย
ลูกโดด
ใส่จะคำกัน
มันจะมันเจียงอย่างอย่างนี้ มา
สดให้พี่น้องเบิ่งจะคำหอมหวานถึงใจเบิ่งกันนะ
เนี่ย
โอ้มันไหมพี่น้อง
ลูกโดดเท่านั้น
สุดยอดเลย ลูกโดดเงี้ยหน่อยแล้วเก็บให้มันนะ พยายามแล้ว
มันเหลือก็คือเหลือไปยังเงี้ยถึงมา ทำพริกแค่นี้เลย
ลูกโดดลูกโดดพี่น้อง
เฮ้ยหลายนี่อู้ใส่ยังคักแล้ว
ตับคอยจะคึกนะ นี่บ่เห็นดมวันนั้นทิมมักลาย เอาเดี๋ยวพ่อได้กิน
มันตัวน้อย
ตุนตัวไหนพี่ว่า หาลูกโดดดีเพิ่นเนาะมันก็ยัง
มันใส่ง่ายไง ยังคักเลย
โอ้ อันนี้บ่เห็นเลยบ่เห็นเบิด
เอ้ บ่อันนั้นมันแข็ง มันแข็งแบบบ่มี อิหยังนะ
น้ำแข็งบ่ละลายนะพี่น้องเทใส่น้อยเดียวน้ำแข็ง10 บาทเทใส่น้อยเดียว เอาไว้
มันกินแข็งเด้อ
เอาอยู่ว่าโอ้หนาวปานนี้กินน้ำแข็ง
จึงเย็นถึงใจ
จึง เย็นยามเว้นจมบ่ฮ้อนคือเก่าเด้อ หนาวปานใดก็ได้เนาะ
เอาเลยมันยังงมที่เย็นเหยเลยมัน ท่านจะกินตากแดดก็คือจังสิฮ้อนโพดนี่
มึงลูกโดดพี่น้องพุ่น ใจสามหน่วยแล้วครับ หน่วยที่สี่ โอ้ ส่วนมันเลยวะ เราเดี๋ยวมาตึงใจตึงตับตึงลูกโดดเลย สีนี้ไหมเว้ย ของแซ่บพี่น้อง บังลั่นมาเห็นว่ามันเป็นรอยเลย ทับทิมอยู่ตั้งโขกก็ไม่กวางไว้เป็น10 อันนะ สงสัยขั้วเหยียบแตกว่ะ <laughs> ว่า ไปกลับบ้านมือสองพี่น้อง กลับแล้ววันนี้ เป็นไงเงี้ยเบิดมือนี้ ปิดคลิปไปนะ
บ้านนี้พี่น้องเอ้ยแต่งของสิเมียบ้านแล้วล่ะบ้านนี้ มื้อหน้ามื้อรุ่นหาเที่ยวรุ่นมาก็จังค่อยพ้อกันไหม จังติดตามไหมเด้อ มื้อนี้เอาไว้ทำนี่จักกัน ฟ้าวสิเมียบ้านลูกเต้าหลุนแหลน
โทษนำ
เป็นห่วงโทษนำ
<laughs> เดี๋ยวก็จะติดเป็นห่วงโทษนำ
นี่โทรศัพท์ก็หมดแบตแล้ว พี่น้องเอ้ยทางมันก็ระยะ ก็บ่ไกลบ่ไกลหรอก
พอดีพอดี
พอดีพอดีล่ะ
เห็นไหมคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ทำนี้จะเกิน
บ๊ายบาย
ครับครับครับ
บรรยากาศตรงไหนตรงหน้าก้อนเมื่อบานพี่น้องนี่ครับบรรยากาศทง เป็นแป้นแบบนี้แหละพี่น้อง <laughs> มันบ่ได้หกหยังกัน
เด้อที่ติดตามนี่เบิด
ใส่น้ำสาน้ำหยัง ขอบคุณในไลน์ครับที่ติดตามพรานเฒ่าพรานเฒ่า ช่องอีสานบ้านนาของเราครับพี่น้องมึงบรรยากาศเด้อครับ เอาบรรยากาศไปฝากตอนแล้วมื้อนี้ ไปกลับบ้าน